แครอท อันนี้มันแครอท นี่มันเอิ้นมันยังฮู้จักมาเด้ น้อยๆ บ่มาเลยปะ แหลมสิงห์ มาพี้ แหลมสิงห์ โอ้ย เลยขี้ตมแต่น้อยแต่ว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นหา พุ้น พุ้นน่ะ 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 นี่สานี่ต้องถมปลูกหญ้าเด้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีประโยชน์เลยเด้ สานี่แหม ปลามันไหลมาเด้ช่วงนี้ ตะกี้ปลาดุกหลายๆ แครอท แครอท โอ้ย เขาว่ายาวแล้ววะ เอิ้นน่ะ สิใส่อีก เขายาวแล้ว เขายาวแล้ว เอ้ย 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 คุณหนู คุณมาแล้ว คุณนี่นางงามมาแล้ว โอ้ย ปั๊บ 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 เพิ่นโดดบ่ขึ้น เบิดแฮง เนินสูง มา พี่เร็ว มันกำลังหัดยำหญ้า แครอทกลายเป็นหมาหัวเน่าเลยตัวนี้ฮะ เขามีตัวใหม่มา ออกมาใหม่